วันนี้เรามาจัดสวนหย่อมเล็กๆข้างบ้านกันครับนี่เป็นบ้านคุณตานะครับผมนะบอกนายหัวฉันอยากได้โกสนสวยๆไปวางหน้าบ้านหน้าเรือนฉันจะทำอย่างไรดีนายหัวอ้าวมาครับนะเราออกแบบกันครับก่อนอื่นก็ต้องเอาต้นไม้มาวางก่อนครับผมนี่ตรงทางเดินครับนะในสวนหย่อมเพื่อไปนั่งที่ศาลานะครับไว้จิบกาแฟยามเช้าครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมแล้วคราวนี้ครับใส่กระถางแบบนี้มันสวยหรือในหัวไม่สวยครับมีเข่งครับเข่งสีขาวครับคุณตาครับผมนะเอ้ามาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางให้น้องกันครับผมนะพร้อมกับที่ว่าเอาต้นใหญ่ลงกระถางกันครับนี่เตรียมกระถางให้เรียบร้อยครับนะแล้วก็เอาไม้ครับนำมาเทสดูก่อนครับใส่ไปประมาณไหนนะครับผมต้นนี้ชื่อว่าไหมสเปนครับเป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะพุ่มสวยกัดสีแดงสดใสกันเลยทีเดียวกับไหมสเปนครับนี่ฮะนะเอาเอา ลองก้นก่อนฮะมะพร้าวสับลองก้นเสร็จนะครับผมนะแล้วก็ยัดด้านข้างเลยทีเดียวครับนะด้านในไม่ต้องไปกวนอะไรเขาครับเพราะรากเขาเยอะจริงๆฮะนะอ้าวนี่ยัดเข้าไปครับผมนี่แบบนี้ครับแล้ววางตรงทางเดินพี่น้องเอ้ยนะเช้ามานี่ก่อนจิบกาแฟก็เห็นไม้นะครับคนเราเนี่ยในเมื่อรักต้นไม้แล้วครับเห็นแล้วมันก็มีความสุขครับผมนะอ้าวสีเหลืองบ้างครับผมนะนี่สลับกันไปครับผมให้มันสวยให้มันงามแบบนี้ครับไม้สวยๆวันนี้นะจัดให้คุณลุงจัดเต็มเลยทีเดียวครับคุณตาเอ้าเธอจะตาหรือลุงเอาแล้วแต่เลยทีเดียวครับนะท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วนะ <laughs> อ้าวนี่ครับผมนะจัดเข้าไปครับจัดสวนให้มันสวยครับผมนะแล้วก็แบบนี้ครับแล้วคุณลุงนะครับผมอ่านะ <laughs> คุณตาถามว่าอ้าวแล้วนายหัวแล้วจะใส่ปุ๋ยอย่างไรได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับคุณตาครับผมนะนี่ใส่ดินเข้าไปแบบนี้ครับอัดเข้าไปเลยทีเดียวครับผมนะนี่ต้นนี้เจ้าสัวครับเจ้าสัวก็มาครับตอนนี้น้องเนี่ยนะครับใบยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ครับนะโครงสร้างก็สวยแน่นอนครับใส่ปุ๋ยแบบนี้ครับคุณตาครับผมนะอ้าวนี่ใส่ปุ๋ยลงไปครับผมนะนี่ให้ตาใส่เองเลยใส่ขอบนอกนะคุณตานะอย่าใส่เข้าไปตรงโคนนะฮะนี่ <laughs> อ้าวใส่ขอบแบบนี้ครับเป็นไงครับผมนะแล้วตามด้วยรดน้ำด้วยนะคุณตา ใส่ปุ๋ยเสร็จทุกครั้งครับต้องรดน้ำทำไมล่ะนายหัวไม่งั้นมันจะระเหยครับนี่ต้นนี้ครับผมนะใส่ในกระถางใหญ่แบบนี้สวยไหมครับผมนะใจแอนใจแอนกระถางใหญ่ๆครับไปใส่แล้วนายหัวใส่ไปทั้งเข่งเดี๋ยวให้ดูคลิปรอบถัดไปนะครับกดติดตามไว้นะใครที่ยังไม่กดติดตามแล้วคุณจะได้ดูความสวยความงามของต้นไม้ครับคุณได้ไปจัดสวนเป็นแนวคิดได้ครับผมนี่อ้าววันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปก่อนนะครับผมนะเพราะว่าไม้สวยๆแบบนี้เอามาให้ท่านชมให้ท่านดูอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ